เที่ยวปักษ์ใต้สไตล์ครูสังคม เมืองนากุ้ง ทุ่งนาข้าว จ้าวทะเล เสน่ห์หาดทราย มากมายศิลปิน คำขวัญนี้แสดงถึงเอกลักษณ์ของพื้นที่ที่หลากหลาย ทางด้านการเกษตร การประมง แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และศิลปวัฒนธรรมของอำเภอหัวไทร ในวันนี้ดิฉันในฐานะลูกหลานชาวอำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช จะขอนำพาทุกท่านรู้จักกับอำเภอหัวไทร อำเภอที่ไม่ได้มีดีแค่ทะเล จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปชมกันเลยค่ะ ถึงบขส.นครศรีธรรมราชแล้วค่ะ ซึ่งอัตราค่าบริการก็จะอยู่ที่ 70 บาทต่อคนค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะนั่งรถมาประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าจะพาเที่ยววันนี้นะคะ แต่รอดูพรุ่งนี้ดีกว่าค่ะ
ฮัลโหล สวัสดี เราชื่อเอลซ่า งั้นก่อนไปเที่ยวเรามาทำความรู้จักอำเภอหัวไทรกันก่อนดีกว่า อำเภอหัวไทรตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของจังหวัดนครศรีธรรมราช ห่างจากศาลากลางจังหวัดประมาณ 66 กิโลเมตร ติดกับชายฝั่งทะเลอ่าวไทย อำเภอหัวไทรตั้งขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2447 หมู่ที่ 1 ตำบลเขาพังไกล ชื่ออำเภอพังไกล ต่อมาในปีพุทธศักราช 2460 ทางราชการได้ย้ายไปตั้งอยู่ณหมู่ที่ 1 ตำบลหัวไทร และเปลี่ยนชื่อเป็นอำเภอหัวไทร เป็นอำเภอที่มีประชากรมากเป็นอันดับ 3 รองจากอำเภอเบี้ยซัดหรือว่าอำเภอปากพนังในปัจจุบันค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าหัวไทรมีอะไรดี ตามเรากับเอ๊ะมาเลย
และนี่ก็เป็นบ่อกุ้งนะคะ ของอำเภอหัวไทรของเรานะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะคะ พอดีว่ามีหมาอยู่ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อที่เขาได้ทำการจับกุ้งไปแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะปล่อยใหม่ค่ะ
โดยบ่อกุ้งนี้นะคะก็ได้สื่อถึงคำขวัญของอำเภอที่ว่าเมืองนากุ้ง ซึ่งสื่อถึงความสำคัญของการประมงและการเลี้ยงกุ้ง ในอดีตถือเป็นอาชีพหลักของชาวบ้านในพื้นที่ชายฝั่งทะเลของหัวไทร ด้วยลักษณะภูมิประเทศที่มีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ การเลี้ยงกุ้งจึงเป็นอีกหนึ่งรายได้สำคัญที่สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับชุมชนในสมัยนั้น ถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะร้างเสียไปมาก แต่ก็ยังคงเห็นร่องรอยของการทำนากุ้งอยู่ค่ะ
บ้านเรามีทุ่งนาเขียวขจี
ทุ่งนาข้าว บ่งบอกถึงการเกษตรกรรม โดยเฉพาะการปลูกข้าว ซึ่งเป็นแหล่งอาหารสำคัญของชุมชน และเป็นทั้งพืชเศรษฐกิจ ยังคงความเป็นวิถีดั้งเดิมไว้อย่างดี ทุ่งนาที่กว้างใหญ่ เขียวขจีในช่วงฤดูทำนา เป็นภาพที่สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากร ภูมิประเทศที่เอื้อต่อการทำเกษตรกรรมของอำเภอนี้
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ไหนคะแม่
ที่แพรกเมือง
ที่แพรกเมืองหรือว่าหาดแพรกเมืองของเรานั่นเองนะคะ
เจ้าทะเลและเสน่ห์หาดทราย เน้นย้ำถึงทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่า ทั้งชายหาดหน้าสตน หาดแพรกเมืองที่ทอดยาว และท้องทะเลที่สวยงาม นอกจากจะเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญเช่น ปลาสด กุ้ง หอย และปู ยังเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสบรรยากาศชายทะเลอันเงียบสงบ มากมายศิลปิน แสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของศิลปะและวัฒนธรรมในท้องถิ่น รวมทั้งงานศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านที่สะท้อนถึงความคิดสร้างสรรค์และภูมิปัญญาของชาวหัวไทร ชาวบ้านที่นี่มีความสามารถในการสร้างสรรค์งานศิลปะที่มีเอกลักษณ์และเปี่ยมด้วยความประณีต โดยเฉพาะในตำบลทรายขาว ซึ่งเป็นบ้านเกิดของดิฉัน มีการแกะหนังตะลุงด้วยหนังวัวธรรมชาติ ถือเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ทรงคุณค่า และเป็นสื่อพื้นบ้านที่อยู่คู่กับภาคใต้มาอย่างช้านาน นอกจากนั้น อำเภอหัวไทรยังมีประตูระบายน้ำคลองชะอวดแพรกเมือง ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเห็นปัญหาในพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง ทั้งปัญหาน้ำแล้ง น้ำท่วม น้ำเค็ม และปัญหาของประชาชนในการใช้น้ำเพื่ออุปโภคบริโภค และน้ำทำการเกษตร โครงการนี้สามารถทำหน้าที่ระบายน้ำในฤดูฝน บรรเทาอุทกภัย สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ เมืองนากุ้ง ทุ่งนาข้าว เจ้าทะเล เสน่ห์หาดทราย มากมายศิลปิน ได้ถ่ายทอดเอกลักษณ์และคุณค่าของอำเภอหัวไทร ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ วิถีชีวิตของชาวบ้านที่เรียบง่าย อำเภอหัวไทรจึงไม่ใช่เพียงแค่พื้นที่แห่งการอยู่อาศัย แต่ยังเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับผู้ที่ต้องการสัมผัสธรรมชาติ และวัฒนธรรม ความงดงามของชีวิตที่แท้จริง แล้วมาเที่ยวบ้านนุ้ยกันให้มากๆนะคะ